ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7303 ได้รับคำชมจากลินหวานเอ๋ออันเฉิงฉีกล่าวอย่างถ่อมตนว่า ผู้อาวุโสกล่าวชมเกินไป รุ่นหลังยังห่างไกลจากสิ่งที่เรียกว่าโต้กลับ แค่เตรียมการบางอย่างลับๆ ยิ่งไปกว่านั้น แผนการบางอย่างเป็นสามีของรุ่นหลังเตรียมการไว้ก่อนเสียชีวิต มีการจัดตั้งทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ไม่เช่นนั้นหากมีรุ่นหลังเพียงคนเดียว เกรงว่ากระทั่งการหลบหนีเอาชีวิตรอดยังทำไม่ได้ ลินหวานเออยิ้มเล็กน้อย ถามเธอว่าฮูหยินเย่ได้รับข่าวสารสำคัญจากคนตระกูลอูบ้างหรือไม่ อันเฉิงฉีกล่าวว่า ไม่ปิดบังผู้อาวุโส บรรดาคนตระกูลอู มีไม่กี่คนที่คิดว่าหลายปีที่ผ่านมาตระกูลอูช่วยเหลืออูเฟยเยี่ยนทำเรื่องชั่วร้าย แม้พวกเขาจะได้ผลประโยชน์ทางวัตถุมากมาย แต่ต้องทำบาปมหันต์เช่นกัน แต่ผู้ที่ต้องการโค่นล้มอูเฟยเยี่ยนไม่ใช่ผู้มีตำแหน่งสูง แม้ให้ข้อมูลได้บ้าง แต่ไม่มีส่วนช่วยมากนัก ลินหวานเออพยักหน้า ทันใดนั้นนึกถึงวิธีทลายปัญหา กล่าวว่า ความคิดของฮูหยินเย่ทำให้หญิงสาวผู้นี้เกิดแรงบันดาลใจ แม้สมาชิกตระกูลอูส่วนใหญ่จะช่วยเหลือส่งเสริมความชั่วร้าย แต่พวกเขายังกังวลเกี่ยวกับอนาคตของตนเอง ตลอด 300-400 ปีที่ผ่านมา พวกเขาได้รับการปกป้องจากอูเฟยเยี่ยน ทำให้พวกเขาสุขสบายใจและร่ำรวยมหาศาล แต่อูเฟยเยี่ยนเหลือเวลาอีกไม่ถึง100 ปี พวกเขาต้องกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหลังการตายของเธออย่างแน่นอน แววตาของอันเฉิงฉีสั่นไหว สายตาจ้องมองหลินหวานเอ๋อ รอฟังคำพูดต่อไปของเธอ หลินหวานเอ๋อกล่าวต่อว่า แม้ตระกูลอูและอูเฟยเยี่ยนลงเรือลำเดียวกัน แต่อูเฟยเยี่ยนไม่มีทายาทของตัวเอง เธอไม่ต้องกังวลเรื่องการสืบทอดสายเลือดหลังจากเสียชีวิต แต่ตระกูลอูแตกต่าง พวกเขาไม่มียาอมตะ พวกเขาอาศัยการสืบทอดรุ่นต่อรุ่นจนมาถึงสถานะปัจจุบัน เมื่ออายุขัย500 ปีของอูเฟยเยี่ยนสิ้นสุด ลูกหลานตระกูลอูยังสามารถควบคุมผู้อาวุโสทั้งสามได้หรือไม่ พวกเขายังสามารถควบคุมนักรบไร้ชีวิตและทหารม้าองครักษ์ได้หรือไม่ พวกเขายังสามารถต้านทานศัตรูภายนอกของผู้ชิงหุยได้หรือไม่ และนี่อาจเป็นปัญหายากลำบากที่ตระกูลอูต้องเผชิญ ดังนั้น หญิงสาวผู้นี้คิดว่าเราควรหาวิธีทำให้ตระกูลอูตระหนักถึงความเสี่ยงครั้งใหญ่หลวงนี้ เพื่อพวกเขาจะได้ค่อยๆห่างเหินจากอูเฟยเยี่ยน ในขณะเดียวกัน เราควรทำให้อูเฟยเยี่ยนตระหนักถึงความเสี่ยงจะถูกทรยศจากตระกูลอู เธอเป็นคนขี้ระแวงและชอบใช้ความรุนแรงโดยธรรมชาติ เมื่อเธอเริ่มป้องกันตระกูลอู พวกเขาจะต้องมีความแค้นเคืองกัน สำหรับอูเฟยเยี่ยน การแก้ปัญหาความห่างเหินของตระกูลอูจะเป็นปัญหาเชิงระบบที่น่าปวดหัวแน่นอน อันเฉิงฉีกล่าวด้วยความประหลาดใจ ความคิดของผู้อาวุโสทำให้รุ่นหลังได้เปิดหูเปิดตา อูเฟยเยี่ยนยิ่งมายิ่งน้อยลง ตระกูลอูยิ่งมายิ่งประหวั่นใจ ถ้าเราหาวิธีเพิ่มความกังวลของตระกูลอู อีกทั้งทำให้อูเฟยเยี่ยนเกิดความสงสัย ความขัดแย้งภายในระหว่างพวกเขาอาจเทียบเท่ากองกำลังนับพัน พูดจบ เธอถามหลินหวานเออว่า ผู้อาวุโสมีความคิดดีๆบ้างไหม หลินหวานเออคอรุ่นคิดครู่หนึ่ง ก่อนจะถามด้วยรอยยิ้ม ลองนำเรื่องราวของหญิงสาวผู้นี้กับอูเฟยเยี่ยนมาทำเป็นละครสั้นเป็นอย่างไร อันเฉิงฉีอดไม่ได้ต้องอุทานออกมา ผู้อาวุโส ท่านเหตุใดคิดเช่นนี้ หลินหวานเออพูดอย่างใจเย็น 300 กว่าปีที่ผ่านมา หญิงสาวผู้นี้ต้องหลบซ่อนตัวอยู่ทุกหนแห่ง อูเฟยเยี่ยนไม่ใช่ต้องหาสถานที่ซ่อนตัวเช่นกัน พูดตามตรงคือ พวกเราทั้งคู่เป็นตัวประหลาดเท่าที่มีชีวิตยาวนานหลายร้อยปี ไม่มีใครเห็นแสงเดือนแสงตะวัน เขียนเรื่องราวของพวกเราเป็นบทละครสั้น จากนั้นเขียนตอนจบของเรื่องราวชีวิต 500 ปีของอูเฟยเยี่ยนสิ้นสุดลง เหมือนการสิ้นพระชนของพระพันปีชือซี ทุกสิ่งสูญสลาย ตระกูลอูล่มสลายอย่างสิ้นเชิง ทันใดนั้น ลินหวานเออหัวเราะเหมือนเด็กซุกซน กล่าวว่า ปีนั้นพระพันปีชือซีสิ้นพระชน พลังอำนาจที่ปกคลุมท้องฟ้าสูญสิ้นในพริบตา ดุจเมฆหมอกที่พัดลอยผ่านไป ในไม่ช้าต้าชิงก็ล่มสลาย ช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน ชาวจีนส่วนใหญ่ต่างรู้ดี แน่นอนตระกูลอูก็รู้ดีเช่นกัน คนอื่นอาจไม่นำเรื่องนี้มาขยายความอย่างเป็นจริงเป็นจัง แต่อูเฟยเยี่ยนและตระกูลอูต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้แน่นอน อูเฟยเยี่ยนคือพระพันปีชือซี และตระกูลอูคือปลายราชวงศ์ชิง หลังจากอูเฟยเยี่ยนเสียชีวิต การล่มสลายของตระกูลอูเป็นเพียงเรื่องของเวลา เมื่อถึงเวลานั้น อูเฟยเยี่ยนต้องขุ่นเคืองจนตายไปครึ่งชีวิต และคนตระกูลอูคงหวาดกลัวตลอดเวลา จากนั้นทั้งสองฝ่ายจะระแวงกันและกัน ต่างต้องคิดหาหนทางถอยของตนเอง หลายสิบปีต่อจากนี้ อูเฟยเยี่ยนอาจตกอยู่ในภาวะย่ำแย่จนไม่รู้ควรทำอย่างไร บทที่ 7304 อันเฉิงฉีประหลาดใจอย่างเหลือเชื่อ ขณะที่พี่สาวซุนและถังซื่อไห่ที่อยู่ด้านข้างตื่นเต้นอย่างมากเช่นกัน ไม่มีใครเคยคิดถึงกลยุทธ์เช่นนี้มาก่อน หากเรื่องราวของหลินหวานเออและอูเฟยเยี่ยนถูกสร้างเป็นหนังสั้น คนตระกูลอูเห็นเข้า เกรงว่าต้องล่มสลาย อูเฟยเยี่ยนเห็นเข้า เกรงว่าต้องโมโหจนอาละวาดกลยุทธ์ง่ายๆเช่นนี้คงทำให้ความเป็นพันธมิตรระหว่างตระกูลอูและอูเฟยเยี่ยนตกสู่หลุมพรางความขัดแย้งภายใน นี่เป็นตัวอย่างชั้นยอดของสี่ตำลึงปาดพันช่าง ดังนั้นอันเฉิงชีรีบพูดว่า ผู้อาวุโส หากท่านต้องการสร้างละครสั้นนี้จริง รุ่นหลังสามารถจัดการแทนท่าน หาทีมงานน่าเชื่อถือทำให้เรื่องนี้เป็นจริง ลินหวานเออยิ้ม กล่าวว่า ฮูหยินเย่ เรื่องนี้คุณฉันอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยตรง เพื่อไม่ให้ทิ้งร่องรอยไว้ นอกจากนี้ หาทีมเดียวมาทำ ถือว่าน้อยเกินไป อันเฉิงฉีอดถามไม่ได้ว่า ผู้อาวุโสคิดอย่างไร ลินหวานเออกล่าวว่า แนวคิดของหญิงสาวผู้นี้ ให้หญิงสาวผู้นี้ลงมือเขียนบทละครด้วยตัวเอง เผยแพร่บทละครเรื่องนี้ทางอินเทอร์เน็ต จากนั้นนำเงิน 500 บิตคอยน์ไปไว้ในอินเทอร์เน็ตสีเทา จัดการแข่งขันพิเศษ เนื้อหาของการแข่งขันคือ ทุกคนทั่วโลกสามารถถ่ายทำละครสั้น หรือ remaster บทละครนี้ฟรี ใครผลิตเวอร์ชั่นที่มียอดวิวสูงสุดจะเป็นผู้ชนะ อันดับ 1 จะได้รับ 300 บิตคอยน์จาก 500 บิตคอยน์อันดับ 2 ได้รับ 100 บิตคอยน์อันดับ 3 ได้รับ 50 บิตคอยน์และอันดับที่ 4 ถึง 13 จะได้รับคนละ 5 บิตคอยน์เธอเลิกคิ้ว พูดต่อว่า 500 บิตคอยน์ราคาปัจจุบันมีมูลค่าประมาณ 60 ล้านดอลลาร์ หรือ 400 ล้านหยวน ละครสั้นเรื่องหนึ่งใช้ไม่กี่แสนหยวน หรืออาจมากถึงไม่กี่ล้านหยวน แม้จะได้รับเพียง 5 บิตคอยน์นั่นเท่ากับ 600,000 ดอลลาร์ เมื่อคิดดูนี่เป็นสิ่งล่อใจที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้น บริการตัวกลางของอินเทอร์เน็ตสีเทาเชื่อถือได้เสมอ ขอเพียงโอนบิตคอยน์ให้พวกเขา จ่ายค่าธรรมเนียมการจัดการ 10% ที่ตกลงกัน พวกเขาจะปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัดและรักษาความยุติธรรมในการแข่งขัน ขอเพียงอินเทอร์เน็ตสีเทาเป็นผู้กระจายข่าวออกไป จะไม่มีใครกังวลเรื่องการแข่งขันไม่เป็นธรรม หรือไม่ได้รับเงินรางวัล เมื่อถึงเวลานั้น ทั่วโลกอาจมีละครสั้นเกี่ยวกับอูเฟยเยี่ยนและหญิงสาวผู้นี้รวมกันหลายร้อยเรื่อง เมื่อถูกระเบิดด้วยข้อมูลเหล่านี้สำหรับอูเฟยเยี่ยนและตระกูลอู เกรงว่าคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องแปดเปื้อนไปทั้งคู่ อันเฉิงฉีพยักหน้าอย่างตื่นเต้นพลางถอนหายใจ แผนการของผู้อาวุโสยอดเยี่ยมมาก ใช้บิตคอยน์เป็นรางวัลผ่านอินเทอร์เน็ตสีเทาไม่ทิ้งร่องรอยใด สำหรับอูเฟยเยี่ยน แม้เธอจะโมโหมากแต่คงทำอะไรไม่ได้ ส่วนผู้ชมทั่วโลก พวกเขาจะมองว่าละครสั้นเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องแต่ง ไม่มีใครเอามาโยงกับความเป็นจริง มีประโยชน์นับร้อยประการไม่มีโทษแม้แต่ประการเดียว กลยุทธ์ของผู้อาวุโสทำให้รุ่นหลังอยากจะกราบลงกับพื้น ลินหวานเออยิ้มพลางกล่าวว่า หญิงสาวผู้นี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากฮูหยินเย่เช่นกัน ได้พบฮูหยินเย่ ฉับพลันได้ตระหนัก ซ่อนตัวมานานกว่า 300 ปีช่างเหน็ดเหนื่อยและโง่เขลาสิ้นดี เปลี่ยนกลยุทธ์จากรับเป็นรุกย่อมดีกว่า อูเฟยเยี่ยนทำให้ฉันต้องทนทุกข์มานาน ถึงเวลาให้เธอได้ลิ้มรสเช่นเดียวกันบ้าง